นี่ พี่เก๋สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
เรียวๆเลยพี่ เป็นไงบ้างพี่ข้าวโพด
เนี่ยสวยอ่ะ
ครับ
หนอนไม่ค่อยกวนแหละ
คราวนี้ดูสังเกตดูใบนี่ ใบขึ้นมาก็จะสวย
ใช่
คราวนี้โดยโดยธรรมชาติมันก็จะอายุน้อยๆนี่นะ
ใช่
จริงๆถ้าช่วงนี้เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมพี่
หืม
ถึงมั้ง
ข้าวโพดสิบประวันไอ้คิงเออ
<laughs>
เดี๋ยว
ไอ้คิง
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอข้าวโพดสิบประวัน
สิบกว่าวันนี่ถือว่าปกติหรือว่าโตดีกว่า
มันก็ประมาณเนี้ยนะ
อ่าครับแต่ใบเนี่ยโดยปกติหนอนลงยัง
อ่าใช่ใช่ใบจะพุนจะขาว
อ่า ครับ ถ้าโดยปกตินะครับสิบวันเนี่ยใบพุนแล้ว
อย่าทิ้ง
แต่นี่หลังจากที่ฉีดซิลิคอนไป อันนี้บักขิงนะครับ <laughs> หลังจากฉีดซิลิคอนไปในใบนะวันนี้ปกติใบเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ต้นเดียวนะทั้งแปลงเนี่ยนะพี่เนาะ
ใช่
ก็เนี่ย
ถ้ามันขาวมันจะขาวหมดเนี่ย
ขาวหมดเลย นี่พี่อันนี้พี่เก๋เขาเลื่อมตัวจริงเสียงจริงนะ <laughs> โอเคโอเคครับ ก็ เนี่ยครับก็แปลงข้าวโพดนะครับข้าวโพดช่วงนี้เนี่ยหนอนลงเยอะนะครับ ด้วยถึงเราจะเห็นมีความชื้นมีฝนเนี่ยนะครับแต่ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนแรง ถือว่าแรงนะหน้าฝนปีนี้นะครับ
แรงแรงแรงปีนี้นะ
คราวนี้เนี่ยหนอนก็จะลงเยอะโดยพี่พี่เก๋บอกว่าเนี่ยถ้าโดยปกติอายุสิบวันเนี่ยนะ มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะพี่นะ
อืมมันจะขาว
มันจะขาวยังไงครับพี่เก๋
แมงมันลงอ่ะหนอนลงอ่ะใบลายลาย
ใบลายๆแต่ไม่เห็นใบมันจะสะอาดแบบนี้นะครับ
อ่าอันนี้สะอาด
เนี่ยเขาเรียกว่าใบสะอาดนะครับ แต่ที่จะรอยเห็นมีรอยกัดเนี่ยจะมีตั๊กแตนบ้างนะพี่
อ่าจิ้งหรีด
จิ้งหรีดนะครับ
จิ้งหรีด
ก็ไม่ใช่ปัญหาหลักของเรานะครับ
ใช่
ปัญหาหลักของเราจะเป็นหนอนโดยปกติแล้วเนี่ยอายุขนาดนี้หนอนอะไรจะลงพี่ กระทู้ลายจุดมันลงเลยเหรอ
หนอนกระทู้หนอนกระทู้เนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้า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 จริงแล้วมันจะต้องแบบนี้ลายหมดเลย
อ่าถ้าเป็นโดยปกติถ้าไม่ได้ฉีดนะครับจะเป็นแบบนี้ทั้งแปลงนะครับพูดถึงเนี่ยเนี่ยใบจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยทั้งแปลงนะครับ
อ่า แปลง เนี่ยอันนี้สวย
แต่นี่หลังจากที่ฉีดแล้วนะครับดูเนี่ยดูนะครับ ก็ทั้งแปลงไปนู่นนะฮะแปลงนี้ สิบไร่เลยท่านพี่เกียรติเนี่ย
สี่
สี่สิบไร่ ก็มาดูรุ่นนี้นะครับโดยคาดการณ์ว่ามันจะกระทบแรงนะพี่เก๋นะ
ใช่
จะกระทบแรง และด้วยตัวซิลิคอนเองเนี่ยเขาจะสังเกตพี่เก๋เราดูหลังจากแรงเนี่ยใบใบของพี่เก๋เนี่ยนะ ใบข้าวโพดเนี่ยมันจะมันจะไม่บานนะมันจะ แล้วมันจะไม่ไม่ม้วนอย่างนี้นะ โดยปกติใบพืชอย่างใบอ้อยใบข้าวโพดเนี่ย พอเจอกระทบแรงเขาจะม้วนใบห่อใบเพื่อลดไม่อยากเจอแดดไม่อยากคายน้ำครับแต่ที่ฉีดซิลิคอนไปเนี่ยใบก็จะไม่ไม่ม้วนนะแต่ใบจะพี่สังเกตใบมันจะแคบลงแคบลงมันจะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น
ใช่ใช่ ใบเป็นสับปะรดอ่ะ
นั่นแหละลดการคายน้ำครับแปลงข้าวโพดแปลงนี้นะครับของพี่เก๋เขาเลื่อมอยู่บ้านเขาเลื่อมนะครับเนาะ นี่รุ่นสองนะครับ ก็ผลงานณวันนี้เนาะพี่เก๋เนาะก็เห็นแล้วว่าเนี่ยอายุสิบกว่าวัน ใบสะอาดนะครับ ยังไม่มีหนอนกวนเท่าไหร่แต่ถามว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้ก็มีอยู่มีบ้างแต่ถือว่าแบบนี้
มีมีมั่งมีมั่ง ถือว่า
ถ้าในหลักการทดลองถือว่าไม่ผ่านเออถือว่าผ่านไม่มีผลนะครับ
ปกติยอดจะขาดหมด
ครับ
ใช่อันนี้ตามยอด
ก็ พี่เก๋ยืนยัน
ครับ
ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้
ราคาแพงไหมพี่
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงนะครับ ถือว่าใช้ได้อันนี้ระยะสิบวันผมจะมาดูเรื่อยๆนี่สิบวันถือว่าผ่านแล้วนะพี่เก๋นะ
สิบกว่าวันมั้ง
อ่าสิบกว่าวันเราจะมาดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขั้นเกี่ยว โอเคครับ พี่เก๋ก่อนจบฝากอะไรหน่อยได้ไหมพี่
ก็ใคร ไม่เคยลองได้ครับไม่แพง
ครับ
ขวดหนึ่งสามร้อยครับ
สามร้อยยี่สิบบาท หนึ่งลิตร
ใช่ลิตรสามร้อยยี่
ใช้ได้สิบไร่นะพี่เนาะ
ใช่ใช่
คุ้มเหลือคุ้มนะครับ ก็เดี๋ยวงี้ผมก็ฝากไว้นะครับ ว่ากรดซิลิคอนใช้ได้กับทุกพืชนะครับเนาะ มาบ้านพี่เก๋เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาดูแต่โอย้อนแสง <laughs> ไม่ได้จะมาดูแต่ข้าวโพดนะครับ ยังมีป่าทุเรียนอยู่ข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวป่าทุเรียนจะดูคลิปต่อไป โอเคนะครับพี่เก๋เนาะ
ครับผม
เรายืนยันว่ามันใช้ได้นะครับ ผมกับพี่เก๋นี่ไม่ได้อยู่ห่างกันเลยนะครับผมอยู่โรงงานน้ำตาล รู้จักกันผ่านเพจนะพี่นะ
รู้จักกันครับ
ถามไปถามมาเอาพี่เก๋อยู่เขาเลื่อมเองผมก็อยู่วังสมบูรณ์ <laughs> ก็เลยมาแปลงนี่นะครับเดี๋ยวแปลงนี้มาดูกันนะครับว่า สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ข้าวโพดจะเป็นยังไง
ปกติยอดขาดหมดแล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้ใบสะอาด
อืม
ปกติยอดจะขาดหมดนะครับคลิปนี้เราก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับพี่เก๋สวัสดีครับนะครับ